นี้ป่ะอาจารย์ที่มันสามารถลบโค้ดลบอะไรได้ด้วยป่ะ
ได้หมด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ลบโค้ดอ่ะลบโค้ดก่อนคำว่าลบโค้ดจะต้องมั่นใจว่าไอ้โค้ดนั้นเป็นโค้ดในอดีตโค้ดเก่านะโค้ดเก่าที่เราซ่อมไปแล้ว
มันยอดมาก
ไม่ใช่ไปลบโดยที่มันติดค้างอยู่ยังเสียอยู่นะ ถ้ามันยังเสียอยู่เราไปลบปั๊บเนี่ยมันหายไปชั่วขณะหนึ่งเดี๋ยวมันกลับมาใหม่ มันมันเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่จบ
มันยังเสียอยู่
มันยังเสียอยู่ไงก็เรายังไม่ซ่อมมันแต่เราฝืนมันโดยที่ไปลบมันออกเพื่อไม่ให้หน้าจอมันขึ้นสีส้ม แต่เรายังไม่แก้ไขมันไงหน้าจอขึ้นสีส้มมันฟ้องว่า ตำแหน่งไหนมีปัญหาให้เราตรวจสอบให้เราไปแก้ไขเพื่อให้รถสมบูรณ์ แต่แต่เราไม่ซ่อมมันเราใช้ตัวนี้ไปลบช่างไม่รู้ไปลบมันไว้ลูกค้าเก็บเงินห้าร้อยครับลูกค้าเห็นเฮ้ยดีใจหายแล้วก็ขับใช้งาน
เป็นอีก
พอขับใช้งานสักระยะเป็นอีก ก็อย่างเงี้ยช่างเขา ช่างก็เอาเงินอีก ก็เดี๋ยวผมลบให้ครับรถยนต์เหมือนกันเลยนะ คุณไปลบโค้ดยังไงมันก็ยังอยู่ เพราะมันไม่ได้ซ่อมไง
อืม
มันหายตอนนั้นแหละขนาดนั้นแหละเหมือนเรารีรีคอม restart อะ format ใหม่ในใหม่มันก็หายไปชั่วขณะหนึ่งแต่ว่าไวรัสยังมีอยู่อะไรยังมีอยู่แย่ไปหมดที่มันเสียหายอยู่อะ ยังไม่ซ่อมหรอกพูดง่ายๆมันก็กลับคืนมาฟ้องใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขมันถึงจะลบมันไปได้พอแก้ไขแล้วเนี่ยแล้วมันค้างอยู่ลบทิ้งมันก็หายไปเลยมันจะไม่อยู่พูดง่ายๆเดี๋ยวมันกลับมาถ้าเกิดมันยังไม่ซ่อม ของที่มันเสียอยู่ยังไงมันยังเสียอยู่วันยังค่ำ แล้วมันจะทำให้รถไม่สมบูรณ์นะมันกินน้ำมันเชื้อเพลิง มันกิน แอร์พี่นะมันกินอะไรหลายๆอย่างเลย มันกินเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องมันกินทุกอย่างเพราะไม่สมบูรณ์ไง ทำงานหนัก เพราะนั้นก็มีค่าสึกหรอตามมาทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถบางรุ่นบางคันเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แต่สตาร์ทติดได้วิ่งได้ เหมือนใส่ลูกสูบกลับอ่ะใส่ลูกสูบกลับด้านวิ่งได้ไหมวิ่งได้ครับ ใช้งานได้เลยนะ แต่มันไม่สมบูรณ์แล้ว มันเป็นรอยแล้วมันกลึงไม่เข้ากันแล้วมันก็เสียหายแล้วแต่ว่ามันใช้งานได้ เพราะฉะนั้นถ้าให้ถูกต้องมันจะใช้งานได้ดีกว่า และอายุของมันนานกว่า เท่านั้นเองนั่นแหละ อ่ะให้จำพวกนี้ไว้พวกนี้ต้องไปเรียนอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยเรียนตรงนี้อีกทีหนึ่งคู่มือมีคู่มือมีในแฟลชไดรฟ์มีคู่มือตรงนี้อยู่นะ
ครับ
มีสอนอยู่ไปอ่านไปอ่านคู่มือการใช้ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวหน้างานจริงก็เดี๋ยวมาสอนอีกทีหนึ่งตอนนี้คือเก็บเก็บตรงนี้ไปก่อนเก็บที่เจอหน้าบ้านที่มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรียนจริงๆเป็นพื้นฐานจริงๆเนี่ยมาเรียนให้มาให้รู้เลยว่ามันใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีพี่จะสอน แต่วันนี้ค่อยๆเก็บกันไปก่อนเก็บทฤษฎีกันไปก่อนเก็บหนังสือที่มีให้อ่านอ่านอ่านเนี้ยอ่าน